จากการเตรียมพื้นที่ โดยการเซาะโคกป่าเล็กๆข้างๆบ้าน ใช้เป็นพื้นที่ปลูกผัก ตามทำแบบง่ายๆโดยการเซาะชายโคก ส่วนหนึ่งของชายโคก ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เซาะดินลงมา ให้เป็นพื้นที่เพาะปลูกเล็กๆ ก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ได้เตรียมผักคะน้าเคลใบหยิกสีเขียว มาเตรียมปลูกไว้ในแปลง ลองปลูกดูประมาณ 20 ต้นในพื้นที่เล็กๆ ดูซิว่าใน 3 เดือนนี้จะโตงอกงามเป็นขนาดไหน เพราะว่าผักคะน้าเคลเมื่อโตแล้วลำต้นใหญ่มากเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเว้นระยะห่างพอหรือไม่ แต่เป็นงานทดลอง ขอให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับ ผักคะน้าเคลเป็นผักมีราคา เห็นว่าช่วงนี้กิโลละ 400 ถึง 600 บาท แต่เราไม่ได้คาดหวังในการปลูกเพื่อขาย เราคิดเพียงแต่ว่าหาพื้นที่ปลูกแบบง่ายๆ ประหยัดประหยัดไม่ต้องลงทุนเยอะแยะ ใช้พื้นที่ตามเซาะชายโคก ชายเกาะข้างบ้าน เพื่อเซาะดินลงมาให้สะดวกในการเพาะปลูกแค่นั้นเอง หากเพื่อนๆสนใจจะทำเช่นนี้ก็ทดลองดูได้นะครับ สวัสดีครับ มีโอกาสก็กดไลค์กดแชร์นะครับ